ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ ในคลิปนี้พบกับผมนะครับใน ป๊อป เดอะ มูน speed guitar นะครับผมช่องแห่งความเร็วช่องที่แนะนำเทคนิคความเร็ว Guitar Hero speed picking เทคนิคต่างๆที่เกี่ยวความเร็วนะครับท่านพี่น้องท่านใดที่ชื่นชอบในความเร็วช่องนี้เป็นของคุณครับ อ่าเมื่อกี้โทษทีนะครับกำลังซ้อมเพลงของ Dream Theater อยู่นะฮะกำลังเพลินๆเลยนะครับผม นะครับผมเป็นคนที่ ส่วนตัวแล้วผมเป็นคนที่ชอบสะสมโน้ตเพลงแท็บเพลงทุกศิลปินนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเพลงของ Steve Vai Dream Theater Angra หรือจะเป็นศิลปินที่เกี่ยวกับ Guitar Hero ผมชอบสะสมไว้นะครับและชอบมาฝึกนะครับงานอดิเรกของผมเลยชอบฝึกเพลง Guitar Hero นะครับก็มันเป็นความสุขของเรานะครับทุกคนก็ทำได้นะครับ วันนี้นะครับเข้าเรื่องกันเลยนะครับวันนี้ใน lick นี้ในคลิปนี้นะครับผมจะมานำเสนอนะครับแบบฝึกหัด lick chromatic นะครับที่สามารถทำให้พัฒนาของคุณเก่งขึ้นนะครับของมือ guitar แห่งวง Dream Theater นะครับมีชื่อว่าjohn petruci นะครับอ่าแบบฝึกหัด lick นี้นะครับเหมาะสำหรับมือ guitar ทุกเพศทุกวัยนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นมือ guitar หน้าใหม่หน้าเก่าหรือจะเป็นมือ guitar อ่ามือใหม่นะครับก็สามารถฝึกได้นะครับอ่าในคลิปนี้นะครับ ในช่อง YouTube ของผมเนี่ยจะเน้นเกี่ยวกับเทคนิค guitar ความเร็วของ guitar ที่นำเสนอกับทุกเพศทุกวัยนะครับไม่ว่าจะเป็นมือ guitar หัดใหม่ก็สามารถฝึกได้ครับทุกคนก็สามารถเข้าหาได้นะครับก็ request กันเข้ามานะครับว่าจะให้ผมเกี่ยวกับทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับผมก็ยินดีได้รับคำติชมนะครับ โอเคนะครับอ่ามาดูกันเลยนะครับ lick นี้เป็น lick คาเบตสองชั้น chromatic ของมือ guitar Dream Theater ของคุณจอห์นนะครับอ่ามาดูนะครับ ดูโน้ตตามนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูช้าๆนะครับจากสายหกไปถึงสายหนึ่งผม confirm ว่า lick นี้ถ้าทุกท่านฝึกถ้าทุกท่านปฏิบัติตามถ้าทุกท่านเล่นแล้วนะ นิ้วของท่านทั้งสี่นิ้วจะมีพลังและการเล่นของท่านจะดีดทรงพลังและดีขึ้นแน่นอนนะครับอ่าผมจะเล่นให้ดูช้าๆนะครับเริ่มตั้งแต่สายหกเป็นต้นไปนะครับอ่าดูนะครับ อ่านะครับเอาสายหกกับสายห้าก่อนนะครับเราจะค่อยเล่นทีละเซตทีละกรุ๊ปนะครับเราจะไม่เล่นทีเดียวนะครับอ่าเล่นดนตรีต้องมีความละเอียดนะครับอ่าเอาทีละกรุ๊ปนะครับทีละห้อง อ่า แบบฝึกหัดของjohn petruciลูกนี้จะได้อะไร จะได้เรื่องนิ้วก้อยใครที่นิ้วก้อยตายนะครับอ่ามันจะแก้ให้หมดเลยทั้งสามนิ้วนี้นะครับแบบฝึกหัดลูกนี้เป็น lick ที่ผมฝึกประจำนะครับแล้วมันพัฒนาขึ้นเยอะนะครับอ่า ทีนี้ผมจะลองไล่ไปถึงสายหนึ่งเลยนะครับ เล่นเหมือนเดิมนะครับลงมาสายห้า ลงมาสายสี่ครับ สายสามครับ สายสองครับ เอาใหม่นะครับ สายห้าครับ สายสี่ครับ สายสามครับ สายสองครับ อ่าคราวนี้นะครับลองเล่นกับ metronome ดูนะครับ อ่าเล่นไปเป็นหนึ่งชั้นก่อนนะครับ อ่านะครับก็ลองเล่นช้าดูก่อนนะครับยังไม่ต้องเล่นเร็วอะไรนะครับก็ลองฝึกดูนะครับ lick นี้มันก็สามารถช่วยเราได้นะครับ อ่าไม่มากก็น้อยนะครับเกี่ยวกับความสัมพันธ์มือซ้ายมือขวาเกี่ยวกับนิ้วที่มีพลังนะครับ อ่าjohn petruciนะครับเป็นมือ guitar ที่ขึ้นชื่อว่าอ่าเก่งรอบด้านนะครับเป็นมือ guitar ที่ผมชื่นชอบอีกคนหนึ่งเช่นกันนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ก็สามารถฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กับช่องของผมด้วยนะครับอ่าที่ช่องของผมจะได้ผลิตเกี่ยวกับคลิปอ่าความเร็วเทคนิคต่างๆเกี่ยวกับการปั่นการ speed picking นะครับเทคนิคต่างๆนะครับ อ่า ขอกราบขออภัยสำหรับระบบภาพแสงสีเสียงนะครับถ้ายังไม่ดีพอนะครับเนื่องด้วยตอนนี้ <laughs> งบกำลังน้อยนะครับอ่าเดี๋ยวถ้ามีงบเพิ่มผมจะจัดให้ดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับพบใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอ่าสวัสดีครับ ลองฝึกดูนะครับรับรองพัฒนาแน่นอน ขอบคุณมากครับ